สวัสดีค่ะพบกับสวยสั่งได้ Icytale นะคะ มีเพื่อนๆบางคนนะคะ สอบถามเข้ามาว่าทำตาสองชั้นไปแล้วควรนวดไหม นวดอย่างไรดีนะคะ จริงๆไม่ควรนวดเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ถ้าหากว่าคุณหมอไม่ได้สอนค่ะ อย่าไปหาทำเอง อย่าไปหาเชื่อข้อมูลในเน็ตมาก เพราะว่าชั้นตาสวยๆที่เราได้มาหลังจากการผ่าตัดนะคะ มันเกิดจากการที่มีแผลเป็นเนี่ยค่ะยึดชั้นตาไว้ การที่เราไปนวดนะคะ มันจะทำให้แผลเป็นเนี่ยมันอ่อนนุ่มลงค่ะทำให้ชั้นตาหลุดและตกลงมาได้เลย ซึ่งคุณหมอหลายท่านเขาจะซีเรียสมากในการห้ามนวดห้ามขยี้เปลือกตาหลังการผ่าตัด แล้วทำไมถึงมีการให้นวดในบางคนนะคะ ถ้าหากว่าคุณหมอให้นวดนะคะ ส่วนมากก็จะเกิดจากการที่แบบว่ามันมีการแข็งเป็นไตๆแผลเป็นมันปูดมันแข็งขึ้นนะคะ คุณหมอก็อาจจะสอนให้นวดเบาๆนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันมีอาการแบบบวมนะคะ ชั้นตาพับลงมา ชั้นตาแบบว่าเป็นสองแฉก เป็นสามแฉกเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหากว่ามันมันเกิดจากอาการบวมนะคะ ภายในหนึ่งเดือนค่ะ รอดูก่อน อาการเหล่านี้มันก็จะหายไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการบวม อาการชั้นตาพับลงมา มี สองสามจีบ หรือว่ามีจีบเกินตรงหัวตาเนี่ยค่ะ ให้รอดูที่หนึ่งเดือนก่อนนะคะ ซึ่งส่วนมากมันก็จะหายไปเองค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดหนึ่งเดือนแล้วมันก็ยังมีความผิดปกติอยู่ ถ้าหากว่าเรากังวลใจนะคะ ก็ไปปรึกษาคุณหมอที่เป็นคนผ่าตัดเลยค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้หาแนวทางในการรักษาหรือว่าแก้ไขต่อๆไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ